ป๊าดทุกท่านสองป๋องนะครับ พี่น้องเอ้ย นี่น้ำพริกปลากระป๋องนะครับอ้าวสวัสดีครับ อู้ผงนัว <laughs> บ้า สวัสดีครับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ ช่องช่างพงผ่าล้อนะครับ อ่ะวันนี้เนาะทางแม่มาต่อยนะครับ กำลังจะจัดเมนูเด็ดนะครับที่พวกเรา ติดใจนะกินแล้วติดใจพูด ไปแล้วเนาะคิดถึงนะครับ พี่น้องชาวบ้านดงมะไฟนะอำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมานะครับที่พวกเราไปทำข่าว นะครับ ตามหา คุณตาบุญ นะครับ เกือบสองเดือนเนาะแม่เนาะที่พวกเราไปทำข่าวนะฮะที่โคราชนะครับพี่น้องเนาะ แล้วไปติดใจนะฮะ การทำน้ำพริกปลากระป๋อง นะครับพี่น้อง แม่มาตอยก็เลยถามสูตร นะฮะการทำน้ำพริกปลากระป๋องกินกับข้าวสวยหรือข้าวเจ้านะครับ ก็มาทำกินหลายครั้งแล้วนะครับกินแล้วมัน อร่อยนะครับพี่น้องเอ้ยนี่ นะครับกระทะของเราก็นี่แหละครับพี่น้อง กระทะคนจนนะครับ แบบนี้นะครับพี่น้องเนาะ ไม่เหมือนกระทะคนรวยรวยรวย <laughs> นะครับ เสร็จแล้วบ่นี่
ไม่
ดูหน้าตา
มาชิมก่อน
แม่เขาทำนะแม่ เขาจะใส่หอมเยอะๆนะ ใส่หัวหอมนะหอมแดงนะ แซ่บ
อืม
อ่ะวันนี้เราก็ เราก็จะไปกรีดยางนะครับ อืม ก็ตั้งแต่เช้านะครับพี่น้องเรา ทำงานนะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ตั้งแต่เช้าเนาะ
ไป
นะครับ
ตั้งแต่ตีสาม
ตั้งแต่ดึก <laughs> นะโอ้นี่ครับพี่น้องโอ้ร้อนร้อนร้อนแม่ร้อน เสร็จแล้วเสร็จแล้วนะฮะน้ำพริกปลากระป๋อง นะครับ นี่ครับ ผักของพวกเรานะครับ
กินเป็นกะละมัง
อ่ะมาทานข้าว
โอ้
ด้วยกันนะครับพี่น้อง
มันความเร็ว ขอบยกต่ำ
อ่ะมาครับพี่น้อง เออ ทำงานตั้งแต่ตีสามนะครับเช้ามาก็ใส่ปุ๋ยข้าว อ่ ใส่ปุ๋ยข้าวเสร็จนะก็ขึ้นไป หยอดน้ำกรดเนาะแล้วก็พ่นยา กำจัดวัชพืชนะครับที่สวนยางเล็กนะครับกลับลงมาเที่ยงแล้วก็มา พักผ่อนนะครับอ่า ครับหัวค่ำเราก็ ตื่นขึ้นมาทานข้าวนะเตรียมตัวไปกรีดยางนะแต่ไม่รู้ว่า จะได้ไปกรีดหรือเปล่านะครับ
เลยเอาเถอะ
มามาครับพี่น้อง
ไม่พี่มาทานข้าว
จุ่มไปจุ่มมาแล้วความเสร็จละ
น้ำพริกปลากระป๋อง แซ่บๆนะครับ อืม ลืมลืมลืม ลืมลืมลืม
เขาพักกันกินผลไม้อยู่
อืมของคนเก็บ
นี่ต้องแนวนี้อ่อนๆนะ
อืมมันก็ขม
อืม มันแซ่บ โอ้ เรามีช้อนกลางครับพี่น้อง อืม หรือว่าเราจะไปตีสามบอก
อืมตีสอง วันนี้ ตีสามตีสอง แต่ไปตีสองกันน้องมือหรอ ตีสามละลุงมันมือ
โอ้กินข้าวกินทีไรก็ไม่เบื่อเนาะ
เขาหึ่งแล้วบอกเขาไทยหน่อย อื้ออื้อเยอะเนาะ
อืม
ดูว่าต้อยต้อยพักเขียวสีสักสีรถไง
อืม อร่อยแบบไม่ปากไม่จาเลย
เอามาแล้ว มันจะแกะนะแม่
นี่อย่างนี้เหรอ
โอ้ยจะหึงเนาะ เอาตั้งแต่มือต่างคุณ
มาแล้ว
มาโทษ นี่ว่ามามาโทษเหี่ยวเนาะ
อ่ะประมาณนี้ครับทุกท่านเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ